สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Slime Hunter Wild Impact นั่นเองสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว 2D MMO นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีการเพิ่มภาษาไทยเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ลง store ไทย ในส่วนของ store ไทยเนี่ยมีการเปิดในส่วนของการลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ ดังนั้นใครที่อยากจะเล่นก่อน store ไทยก็โหลดไปเล่นได้เลยนะครับ ตัวเกมจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกันกับเซิร์ฟเกาหลีนะครับ เกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่ แต่ว่ามันมีการเพิ่มภาษาไทยเข้ามานะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันครับ ผมเล่นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ก็อันนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของสายอาชีพมาให้เราเลือกครับ ก็จะมีนักรบ นักธนู แล้วก็นักเวทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเอาเป็นนักเวทแล้วกันนะครับกดไปนะครับนี่ฮะ มันจะมีในส่วนของตัวอย่างครับ การใช้สก skill ต่างๆ ให้เราได้ดูด้วยนะครับ เห็นไหมแล้วมันพอเลือกเข้ามาเนี่ย มันจะมีให้เราแบบเลือกในส่วนของคลาสเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยฮะ มันจะมี Orb Master นะครับ แล้วก็จอมคาถาเนาะ ในส่วนของนักเวทนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของนักธนูเนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะ กดเข้ามาเห็นไหมมันก็จะมีมือระเบิดกวาดล้างนะครับ แล้วก็มีนักธนูกลนะครับ นี่สามารถเปลี่ยนคลาสสีได้เมื่อถึงเลเวล 150 นะครับ ดูดิ ตัวเกมเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกันกับ Maple Story อยู่เหมือนกันนะใครที่ชอบเกมแนวนี้ก็ลองโหลดไปเล่นดูนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งอาชีพนะครับก็คือนักรบนั่นเองนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เป็น Master Ultimate นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Hydra ได้นะครับ ตามนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นในส่วนของนักเวทนะครับ มาโอเค กดสร้างตัวละครนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อไปนะครับ ชื่อนี้ละกันนะครับ ผมกดตกลง โอเค กดใช่เลยนะครับผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ดังนั้นก็คืออันนี้แบบยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะที่มันเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ ก็เริ่มต้นเล่นตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมมาโอเคนะครับ ตัวเกมก็จะมีการแนะนำอะไรพวกนี้นะครับเอาไปปึ๊บโอเค อันนี้คือให้เรากระโดดใช่ไหมเนี่ย กระโดดนะครับ แบบนี้โอเค แล้วก็แตะ2ครั้ง ตรงนี้ครับโอ้มันจะเป็นการวาร์ปแบบนี้นี่เอง โอเค กิจกรรม EXP คูณ6โอ้โหโกคูณ6แล้วก็มีโอกาส drop คูณ6ด้วยโอ้โห โอเคครับ เวลาเราจะวาร์ปไปที่อื่นนะครับเรากดเครื่องหมายแบบขึ้นอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็จะวาร์ปไปที่อื่นได้นะครับผมโอเค แจ่มมากแจ่มมากนะครับ จัดไปทีนี้เราจะต้องทำอะไรต่อนะฮะ แตะตำแหน่งที่ต้องการ2ครั้งเพื่อวาร์ปตัวละครอ๋อ ปึ๊บ วาร์ปได้แบบนี้ ปึ๊บนี่ฮะ เราจะวาร์ปไปไหนล่ะ แตะปุ่มเหล่านี้เพื่อใช้ skill ลองดูอ๋อปุ่มนี้เองนะครับ พอใช้ skill ใส่ไอ้พวกนี้นะครับนี่เนี่ยไอ้ตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับผมอ๋อกด auto ได้นะครับนี่ฮะ โอ้โหดูดิ <laughs> โอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้เรียบร้อยเลยครับก็คืออันนี้เนี่ยมันเป็นแบบตัวอย่างเฉยๆนะแค่แบบว่าให้เรามาลองเล่นนะครับแบบตัวนี้คือเป็นตัวทดลองนะครับแบบช่วงเริ่มต้นน่ะให้ทดลองว่าใช้ skill ยังไงตัวนี้มันอะไรแบบไหนอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวข้ามเนื้อเรื่องไปเลยแล้วกันนะครับ คือในส่วนของแบบ damage หรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างอลังการมากนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเคมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เข้ามาแล้ว รู้สึกว่าเงียบสงบมากเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยครับกดแตะ quest ครับผมเห็นไหม กดข้ามได้เลยนะครับแล้วก็กดยอมรับนี่ครับ ยอมรับ quest กดสวมใส่ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ก่อนนะฮะเมนูตั้งค่านะครับผมแล้วก็ ในส่วนของภาษานะครับนี่ไงเห็นไหมมีภาษาไทยนะครับก่อนหน้านี้มันยังไม่มีภาษาไทยนะสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็ การต่อสู้อัตโนมัติ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมหาดูในส่วนของการปรับตั้งค่าภาพของเกมก่อนนะครับมีให้ปรับหรือเปล่านะฮะหรือว่า มันได้เท่านี้นะครับตั้งค่ากราฟิกอ๋อนี่ไง โอเคแสดงความเสียหายเป็นตัวเลข เปิดเอฟเฟกต์ก็ได้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับภาพมันจะได้เท่านี้แหละนะครับในส่วนของตัวเกมนะครับ นี่ฮะเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มานะครับประมาณนี้เวลาจะขึ้นก็กดกระโดดแบบนี้ครับผมนี่ฮะประมาณนี้ครับ โอเคนะครับไหนดูซองจดหมายซิมีอะไรเปล่าโอ้มีของแจกเพียบเลยครับกดรับทั้งหมด จัดไปรับทั้งหมดไม่ได้งั้นก็กดรับเองก็ได้ฮะ โอเค อันนี้เป็นการ์ดอะไรการ์ดตัวละครเหรอ ฟึบ อ๋อเป็น skin ครับผมโอ้มี skin แจกด้วยฮะปิดหน้าต่างโอเค เรียบร้อยรับของรางวัลมาครับเดี๋ยวผมมาดูก่อนเมื่อกี้ skin ที่ได้มาใช่ป่ะอยู่ในกระเป๋า อันนี้ของ ใส่แล้วเรียบร้อยนะครับอ๋อสามารถ up level ได้ด้วยครับของตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม โอเคก็ มันจะต้องมีของมาให้อัพก่อนนะฮะ โอเคไหนเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ฟึบ skin ใส่ตรงไหนวะ skin นะฮะ skin หาไม่เจอนะครับ ไม่รู้เปลี่ยนจากไหนเหมือนกันนะฮะช่างมันนะครับผม <laughs> โอเคกดตรงนี้ไปเลยชึบนี่แน่โอเคกดรับรางวัล ผมโอเค level up แล้วเรียบร้อยครับกดข้ามไปเลย จัดไปฮะแล้วก็กด quest เหมือนเดิมครับผม คือมันไปแบบนี้แหละเห็นไหมไปอัตโนมัติเลยนะครับแบบชิลๆมากนะครับนี่ฮะ สามารถที่จะแบบกด warp ทีเดียวได้เลยด้วยนะ ใช้สมุด warp เมื่อกี้เนี่ยนะครับ โอ้เล่นง่ายมากครับเกมนี้บอกเลย โอเคนะครับ ใครที่เป็นสายแบบไม่ชอบอะไรที่มันแบบเล่น auto แบบนี้นะครับข้ามไปเลยนะข้ามเกมนี้ไปเลยนะครับไม่ต้องเล่นนะครับผมนะไม่ต้องบ่นด้วยนะครับ <laughs> โอเคนี่ฮะ เรียบร้อยละอ่ะวิ่งกลับไปส่ง quest โอ้โหแบบชิลมากครับเล่นแบบสบายมากเลยจริงๆนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อยจัดไปโอเคข้าม โอเค skill อัพอัตโนมัติโอ้ กดอัพเลยงั้นน่ะอัพอัตโนมัติเลยโอ้โหสบายมากครับ ว้าวเลเวล7แล้วอะ นี่ฮะเป็นไง โอเค อันนี้คืออะไรกดเข้ามาดูสิ เหมือนแบบเป็นระบบ season pass นะครับผม โอเคเรียบร้อย กดข้ามไปตรงนี้ กดออกมานะครับแล้วก็ลองเช็คในส่วนอื่นๆดูซิกดอัพรางวัลนะครับอันนี้ VIP ได้ไหมอ๋อต้องซื้อ899นะครับถ้าเกิดใครอยากเป็น VIP นะแล้วก็ซองจดหมายเหมือนจะมีอะไรมาแจกอีกนะครับกดรับไปนะครับผมแล้วก็กดขยายเมนูตรงนี้หน่อยสินี่ครับด้านล่างครับเห็นไหมมีเมนูอ๋อผมเจอแล้ว skin ตรงนี้ครับผมไหนกดเข้ามา นี่ไงเราได้ skin กดสวมใส่เลยไหนผมลองดูนะอ๋อสวมใส่ skin แล้วพลังต่อสู้ขึ้นเยอะด้วยนะครับโอ้โอเคมากนะฮะนี่เป็นไงเท่เลย นะครับเดี๋ยวดู skill หน่อยนะฮะ skill เมื่อกี้นี้ เราทำการอัพอย่าง อ๋ออัพ skill ตรงนี้ได้นะครับนี่ครับอัพเลย กดอัพ นี่ไงอ๋ออัพอย่างนี้ฮะ อ๋ออันนี้มันเป็น skill ติดตัวนี่หว่า ใช่ไหม skill ติดตัวนะครับนี่ครับแล้วก็มาอัพ skill ติดตัวได้นะครับผมใช้แต้มตรงนี้ในการอัพนะฮะ นี่หมดแล้วแต้มหมดแล้วนะครับผมอัพประมาณนี้นะแล้วก็ มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับแต่ว่ามันยังไม่เปิดนะครับมีหินโซด้วย นะครับระบบตัวเกมมันจะมีการสอนอยู่นะครับก็เล่นๆไปนะครับอย่าข้ามเหมือนผมนะอันนี้แค่ผมเอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูเฉยๆนะครับรับรางวัลโอเคเรียบร้อยไปต่อครับถ้าเกิด warp ก็ใช้สมุด warp ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับอยู่ในกระเป๋านะครับผมเนี่ยสมุด warp ที่มีนะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้มันมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ โอเค warp เลยแล้วกันนะครับผมจะได้แบบชิวๆไม่ต้องวิ่ง นี่ฮะ โอเค เสียงโจมตีเบามากนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมดูตั้งค่าอีกทีก่อนนะ เสียง เกมอ๋อผมแบบ ผมตั้งค่าไอเนี่ยในตัวLD ค่อนข้างที่จะเบานะครับมันก็เลยได้เท่านี้นะฮะ โอเคจัดไป warp เหมือนเดิมครับผม ส่ง quest ปุ๊บโอเคเรียบร้อย แต่ว่าเวลา level up ก็เสียงโอเคอยู่นะครับผมเรียบร้อยครับจัดไปโอ้ใช้เยอะเว้ย ไป warp มาเลยครับชิวๆนี่ฮะ นี่เลเวล10แล้วโอ้สวมชุดใหม่ใช่ไหม ชุดใหม่โอเคกดสวมเข้าไป เรียบร้อยแล้วก็ warp เหมือนเดิม <laughs> จะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วับวาไปเหอะนะฮะ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะ วาร์ปไปเหมือนเดิมครับ นี่ถ้าใครมีเยอะๆก็ไม่ต้องเดินครับผม นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะให้ระบบมันปลดล็อกเรื่อยๆฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนี่โหดูดินี่ขนาดแค่เลเวล10กว่าเท่านั้นนะครับโจมตีโคตรแรงนะครับผม โอเคไป โอ้โห สุดยอดนะฮะ นี่ครับจัดการโอ้ว้าว อัพ skill อัตโนมัติครับอัพไปเลยนี่ โอเคเรียบร้อยมา เลเวล13แล้ว เอาล่ะครับ warp ไปต่อครับผม นี่เฮ้ย skill เริ่มโอเคขึ้นเยอะแล้วนะนี่ครับจัดไปเลเวล14แล้ว เงี้ยว โอเคมันดีนะครับคือมันเล่นง่ายไงนะครับเนี่ยแล้วก็ใส่ของนะครับพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ มีแจกเพชรด้วยนะครับรับเพชรหน่อยอันนี้เป็นร้านค้าเนี่ยดูซิมีของอะไรมาแจกหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นการเติมเงินนะครับผม ก็ในส่วนของ store ไทยเนี่ยอดใจรอนิดนึงนะครับมาแน่ๆนะครับผม เฮ้ยทำไมมันลดวะ ผมถอดอะไรออกไปมันลดได้ไง <laughs> โอ้ดูดิอาวุธมาจากไหนไม่รู้อ่ะได้มาจากไหนวะ นะครับ โอเค มีอะไรไหนดูซิ สมุดสะสม monster สมุดสะสม monster โอเค อ่ะ อันนี้เรายังไม่ได้สักตัวนะครับยังสะสมไม่ได้ นะ อันนี้ปลดล็อกได้ยัง ทำไมมันขึ้นมาวะเหมือนแบบขึ้นมาคือแบบ เหมือนแบบบอกว่าเราได้รางวัลนะอะไรเงี้ยแต่ไม่เห็นมีเลยนะครับ นะมันขึ้นมาแบบอย่างเงี้ยนะฮะร้านนี้ล่ะ รางวัลความสำเร็จโอ้ รับรางวัล อันนี้คือเลือกรางวัลอย่างใดอย่างหนึ่งจากรายการต่อไปนี้ โอ้มีเงินตั้ง5 ล้านแล้วก็เพชรด้วยผมว่าผมเอาเพชรดีกว่าว่ะนะฮะเอาเพชรแล้วกัน โอเคนะครับผม แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนนะครับก็ลองเลือกดูนะ โอเคเรียบร้อย สวยงามสวมใส่ต่างหูเข้าไปอุ้ยอันนี้บอสเหรอ เดี๋ยวมาดูดิ ว้าว ต้องกด auto จากการนี่แน่ นี่ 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 ตายแล้วได้อะไรอ่ะ อ๋อมีของมาด้วย นี่ของหล่นเพียบเลย ใส่เข้าไปครับเนี่ย เก็บเลเวลเพลินๆตรงนี้ก็ของก็ drop ก็เยอะนะดูดิเห็นไหม ดูดิรองเท้าอะไรต่างๆเพียบเลยนะครับคือมันมีกิจกรรมอะเนาะ EXP คูณ6นะครับโกคูณ6แล้วก็โอกาส drop คูณ6อ่ะของหล่นกระจุยกระจายเลยนะครับ โอเคนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ ไปต่อเก็บเลเวลต่อนะครับ เดี๋ยวผมเอาบรรยากาศให้ดูแบบคร่าวๆอีกหน่อยละกันนะฮะในส่วนของตัวเกมนะครับ จัดไป โอเคโอ้เริ่มเสียสมุดวาร์ปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วไปเลยฮะโอ้ยครั้งเดียวจอดครับ นี่แน่เรียบร้อยโคตรไว อ๋อ โอเคเสร็จแล้วฮะ ปึ๊บโอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูก่อนนะตอนนี้ผมมีของอะไรบ้างอุ้ยของเพียบเลยครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าวอันนี้ คัมภีร์ใช้วาร์ปดูเยอะมากนะครับคัมภีร์วาร์ปนะครับที่ตัวเกมมันเอามาให้แล้วก็อันนี้เป็นของนะครับผม หีบที่มีเครื่องประดับเกรด S จัดดิ ไหนลองดูดิ ฟึบอู้ ว้าว ใส่ได้ป่ะ เครื่องประดับเกรด S อันนี้อันไหนมันดีกว่ากันวะ ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับโอ้ แต่ว่าอันนี้ พลังต่อสู้โอ้โห 46,000 เหรอกดสวมดิ โอ้ยขึ้นพึบเลยครับ ระดับ S นะกดสวมเข้าไปครับดูครับพลังต่อสู้ขึ้นพึบเลยฮะ อันนะ เดี๋ยว ดูของอย่างอื่นก่อนนะฮะนี่อันนี้ หีบที่มีอาวุธหรืออุปกรณ์เกรด B แบบสุ่มด้วยนะครับกดใช้ไปสุ่มไปเลย30อัน ปึ๊บเข้าไปฮะ โอ้โหเพียบเลยครับเรามาดูกันนะครับ ก็จะเป็นเกรด B ทั้งหมดเลยโอ้โหอันนี้ดีว่ะ อันนี้ดีอันนี้ดีนะครับกระพริบอย่างนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่เราได้มานี่ไง ว้าวแสดงว่ามันดีมาก กดใส่เข้าไปพลังเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ชุด ระดับ B นี่ไงระดับ B กดสวมไปโอ้โหพลังเพิ่มขึ้นกระจุยกระจายมาก สวมเข้าไปนี่ครับสวมเข้าไป อันนี้สวมเข้าไป ปึ๊บนี่โอ้อันนี้เขาสวมได้ อ๋อสลับสับเปลี่ยนกับอันนี้นี่หว่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะก็ดูเอานะว่าเราจะแบบเอาชุดอันไหนเอ้ยผมว่าชุดอันนี้ดีกว่าว่ะนะครับมันจะมีค่าพวกนี้นะครับแต้มอะไรพวกนี้ดูด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับ จัดไปโอ้ใส่ของเพียบเลยตอนนี้ อย่างชิล โอเค warp ไปเลยครับสมุด warp เยอะนะฮะ นี่ครับจากการหนอน โอเคเรียบร้อยอัพ skill อัตโนมัติครับเกมนี้อย่างชิลฮะ ยังกับเกมเถื่อนเลยเนี่ยแต่ไม่ใช่นะครับเกมนี้แบบเซิร์ฟแท้นะเซิร์ฟแท้นะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับก็เอาเป็นว่าผมเอาบรรยากาศคร่าวๆมาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับผมลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าตัวเกมเนี่ยยังไม่มีบน store ไทยนะครับแต่ว่าอีกไม่นานนี้นะครับมันเปิดให้เล่นแน่ๆนะครับเพราะว่ามันลงทะเบียนอยู่นะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ลงทะเบียนไว้ให้ด้วยนะครับใต้คลิปนะยังไงก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จ้ะไปละสวัสดีทุกคนครับ